ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าในแมป Earth tree ของผมนะฮะ ในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีพวกเรียกร้องความสนใจเยอะมากครับ นั่นก็คือพวกเล่นสคริปต์พวกเล่นโปรนะฮะ เนื่องด้วยว่าผมเนี่ยชอบทำคลิปบล็อกพวกโปรนะครับ อ่า แบนพวกโปรออกจากแมปนี้บ่อยนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยถ้าเจอโปรเนี่ยผมก็จะแบนอย่างเดียวเลยนะฮะ โดยที่ไม่สนว่าแม่งใครก็ตามอ่ะ ใครมาเติมอะไรผมไม่สนอ่ะ ถ้าเกิดว่าเล่นโปรผมบล็อกอย่างเดียว ก็ดูเหมือนว่าพวกเด็กกระโปรงบางคนนะฮะ มันก็เลยคิดว่าถ้ามันเล่นโปรเนี่ยมันจะได้ออกคลิปผมครับ ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยผมอยากอัดคลิปเนี่ยคุณอาจจะได้ออกคลิปผมนะฮะ ถ้าคุณเล่นโปรนะฮะ แต่คุณมันก็เป็นได้แค่ตัวประกอบนะครับในคลิปของผมนะฮะ เป็นได้แค่ตัวที่แบบตัวที่โดนผมตบอะโดนผมแบนนะฮะ <laughs> แล้ววันนี้นะฮะผมจะใช้เวลา on ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ดูซิว่าผมจะเจอโปรกี่ตัวครับ แล้วถ้าเกิดว่าเจอนะฮะเราจะบล็อกจะแบนอย่างเดียวเลย มาดูซิว่าคลิปนี้นะฮะผมจะเจอโปรกี่ตัวกันแน่ครับ มาดูกันครับ อ่ะผมเจอโปรอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นไปรอมาที่ชั้นสิบนะครับ ดูซิว่ามันจะทำยังไง ถ้ามันเห็นผมนะฮะ มา กูรอมึงอยู่บนชั้นสิบละนะกูอยู่บนนั้นน่ะ ขึ้นไป แล้วมึงเห็นกูไหมอ้าวอ้าวอ้าวนิ่งนิ่งแน่ ไม่ขึ้นมาเหรอครับ อะไรพี่จะเนียนเหรอ ไอ้เหี้ยจะทำทรงเนียน <laughs> จะทำทรงเนียนท่านผู้ชมดู <laughs> บล็อกฮะ ไปซะ <laughs> โปรตัวที่สองเดี๋ยวผมจะขึ้นไปรอมาที่ชั้นสิบเหมือนเดิมนะครับ อ่าดูสิมึงอยู่ชั้นไหนแล้วตอนนี้แม่มีการทำเนียน <laughs> โอ้เนียนเฉย เดี๋ยวผมจะวาร์ปมาที่ชั้นสี่มาหามันเลยดีกว่าอ่ะกูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วอืมฮึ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  หวัดดี ดีครับฉันไม่รับคำสวัสดีจากไอ้พวกโปหรอกนะ ไปซะบล็อกฮะ เรียบร้อย โอ้ โอ้เล่าอากาศใหญ่เลย
<laughs>
บล็อกฮะ
สมัคร สมัครมาป่วนเลยนี่เออใช่มันป่วน
อึ๊บ bye bye
เรียบร้อยบินกลางอากาศครับ
สมัครมาเหอะมาเป็นตัวกีกี้ใน map ไปเยอะนะจะได้แบนเล่น
อืม
สนุกดี เอาไอ้กากอันซะงั้นเรียกร้องความสนใจนะครับน่าสงสารนะบางทีคนแบบเนี้ย ขังแม่ง <laughs> โอ้น่าสงสาร เดี๋ยวผมเล่นกับมันก่อนแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมไอ้แค่โปรมันจะมาสู้อะไรกับแอดมินวะ มึงบินได้กูก็บินได้ <laughs> สวัสดีครับผมไอ้ไก่อาร์ตสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับมือถือกากๆจะมาสู้ผมได้ไหมพี่เอาไปเดี๋ยวล่ะ มือถือกากสู้ผมได้เปล่า มือถืออากาศสู้ผมได้เปล่าพี่ <laughs> วายวายวายอุ้ยขอบคุณเอ่อ Robux ครับผมคุณครับ <laughs> โอ้ตายตาย เอ้ยอะไรอะไรอะทำอะไรอะ พี่บินหนีไปไหนบินหนีไปไหน <laughs> อะไรอะไรโอ้ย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  โอ้ยนี่คือโปรเหรอครับนี่คือทำได้แค่บินเหรอครับโปรไม่แค่บินเหรอครับทำได้แค่บินเหรอครับโปรไม่แค่บินเหรอฮะ ทำได้แค่นั้นเองเหรอฮะแค่นั้นเองเหรอโอ้ ลองแล้วขยับไม่ได้แข่งแล้วแข่งแล้วขยับไม่ได้แข่งแล้วแข่งแล้ว เรียบร้อยแต่นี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 ่มึงไม่ต้องทำอะไรแล้วมึงไม่ต้องทำอะไร ว่าไงครับสุดหล่อว่าไงครับสุดหล่อ อะไรนะน้อง
กระโดดตรงที่กระโดดไป
ตรงที่กระโดดไปเมื่อกี้มันทำตรงไหนวะตรงไหนตรงไหนบอกพี่ตรงไหนตรงไหนไหนเฮ้ยกูกระเด็น <laughs> เฮ้ยมันมีฮาคิราชันไว้เนี่ยมันมีฮาคิราชันมันปัดเราได้วะว่าไงน้องน้องน้องพูดใหม่ดิน้องว่าไงนะเมื่อกี้นี้พี่ไม่ยินว่ะอ้าวแล้วมันปิดไมค์หนีกูเออได้กูปิดไมค์ด้วยแล้วกันงั้นน่ะ แม่งไปนู่นละไปนู่นละ เมื่อกี้มันจะหนีกูพ้นเหรอวะ เมื่อกี้มันจะหนีกูพ้นอย่างนั้นเหรอ อันไกลไกลไกลเออด่ากูไปเหอะคิดได้แค่นั้นเหรออุ้ยคำด่าน่าเจ็บมากเลยอะคำด่าเจ็บมากเลยอะครับคำด่าเจ็บมากเลยเฮ้ยโอ้ดูเขาคิดว่าเขาจะหนีเราได้ครับท่านผู้ชมมึงจะไปไหน อะไรอะไร โธ่โอ้บินหนีวะบินหนีวะ ไอ้ ติ้งดิงเอ๊จะไปไหนพี่จะไปไหน ไปไหนพี่ไปไหนพี่ โอ้ยโอ้ยหนีไปเลยกูไม่ตามกูดึงมึงได้ กูดึงมึงได้ แตก โอ้ยกากเอ้ยเป็นแค่โปรสคริปต์โง่ๆยังมาสู้กับผมเหรอเป้ ยิงมา ยิงมา บินหนีบินหนี โอ้ยไม่ตามครับไม่ตามไม่ตาม โอเคหมดเวลาแล้วบล็อกมันดีกว่าครับเออไป ปึ๊บ บล็อกฮะ <laughs> เรียบร้อย ทำไมน้องมิวมานั่งอยู่คนเดียวแบบนี้ครับน้องมิวมานั่งรอผู้ชายเหรอครับผู้ชายคนนั้นคือใครครับเนี่ยเห็นมานั่งอยู่แบบนี้นานแล้วนะฮะใครเหรอที่เธอรออยู่อ่ะใครเหรอบอกกันได้นะ ไอ้ตอดปะเงียบกริบ เอาล่ะท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าจะชอบกันนะครับผมแมป Earth tree ของผมตอนนี้ได้ทำการอัปเดตใหม่แล้วนะฮะลื่นขึ้นเยอะครับมีหลายคนบอกว่า lag นะฮะแต่ตอนนี้ผมได้ทำการปรับอะไรเยอะนะฮะมันก็เลยสามารถเล่นได้ลื่นขึ้นเยอะแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อย lag เท่าไหร่แล้วนะฮะเพราะงั้นแล้วใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับลิงก์แมปเนี่ยก็น่าจะอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะหรือไม่ก็พิมพ์ชื่อคลิปก็ได้นะครับชื่อคลิปเนี่ยก็จะมีชื่อแมปเขียนไว้อยู่เหมือนกันนะฮะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบและสวัสดีครับ